สวัสดีค่ะ แนวทางหวยฮานอยพิเศษ งวดประจำวันที่ 27 เดือนเมษายน 2563 นะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ วันที่ 26 นะคะ ชุดนี้นะสำหรับวันที่ 26 นะคะ ตัวเลขเด่นที่ให้ไปนะคะ ก็จะมี 8 2 6 4 1 และ 3 นะคะ ตัวที่เน้นเป็นพิเศษนะคะ ก็คือ 8 2 รองลงมาก็คือ 6 1 นะคะ สำหรับงวด วันที่ 26 นะคะ ตัวเลขที่ออกมานะคะก็คือ 2 7 1 นะคะ แล้วก็ล่าง 6 5 2 นะคะ รอบนี้นะคะ 7 1 7 ไม่มีนะคะ เข้าไปที่เลข 1 เลขเดียวนะคะ ที่ใกล้เคียงก็น่าจะเป็น 18 เนาะ แต่ว่า ก็ถือว่าไม่เข้านะคะ ชุดใกล้เคียงทั้งนั้นเลยนะ รอบนี้นะคะสำหรับตัวเลขที่เราจับชุดให้รอบนี้คือไม่เข้านะคะ จะเข้าที่เลขเด่นนะ ก็คือเลขเด่นทั้งหมดที่จับให้นะคะ ก็จะมีเลข 2 ออกทั้งบนและล่างนะคะ เลข 2 ค่ะ แล้วก็มีอีก 1 ตัวก็คือเลข 1 ค่ะ ส่วนเลข 7 กับเลข 5 ของเราคือไม่มีนะคะสำหรับสูตรนี้ มาดูวันที่ 27 นะคะ 27 เมษายน ปี 63 นะคะ สำหรับวันที่ 27 เมษายนนี้เราจะใช้สูตรใหม่ที่ลองคำนวณนะคะ ตัวเลขที่ ได้นะคะก็จะมีเป็น ตัวเลขอาจจะดูน้อยลงนะคะ รอบนี้ ตัวเลขนะคะรวมทั้งบนและล่างเลยนะ มีเลขเด่น 1 และ8 และ 7 นะคะ แล้วก็ เลขรอง 4 และ 1 นะคะ จับชุดนะคะ 2 ตัวบนล่าง สำหรับสูตรใหม่นะคะที่ลองคำนวณในชุดนี้นะคะ ก็ ลองดูมาสักพักแล้วนะคะ ก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ก็คะๆกันไปเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดว่า ตัวไหนเข้าไม่เข้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ แม่นซะขนาดนั้นนะคะ คือจะให้เข้าหมดทุกตัวมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ก็พยายามตัดมาให้เหลือน้อยที่สุดนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะมี 8 4 นะคะ 18 73 97 24 13 59 74 20 และ 19 นะคะ ชุดที่ คัดมาให้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ 3 ตัวนะคะ3 ตัวตรงโต๊ดนะ สำหรับชุด 3 ตัวนะคะ รอบนี้จะ เยอะนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเน้นให้อีกทีท้ายๆคลิปนะคะ ว่าจะมีเน้นตัวไหนบ้าง ตัวเลขที่จับชุดให้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวที่เน้น เด่น 7 และ 8 นะคะ รองลงมาก็เป็น 4 ก็จะมีชุดนี้นะคะ ตัวเลขที่เราจับให้นะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ชอบนะคะ ก็สามารถ นำตัวเลขเด่นของเราไปจับชุด กับตัวเลขอื่นๆได้เลยนะ อาจจะมีตัวเลขในใจอยู่แล้ว หรือยังไม่มีคู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถนำไปได้นะ2 ตัวบนล่างนะคะ ก็ที่เน้นให้หลักๆก็จะมี 4 ตัวนะคะ แล้วก็ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 3 ตัวก็จะมี 287 784 นะคะ 028 แล้วก็ 419 อีก 1 ชุดนะคะ ก็คือ 140 ชุดนี้คือชุดที่เราเน้นให้นะคะ เพิ่มเติมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ใช้สติในการตัดสินใจนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ